รุก Channel สู้ด้วยกลสู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆน้องทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รุก Channel พามาอยู่กับบันทึกหมากของ AI กันเช่นเคย AI เป็นหมากขาวครับ หมากแดงเป็นผู้เล่น PlayOK เพื่อเป็นการไม่เสียครับ ไปศึกษากลยุทธ์ในการบุกตีหน้าขุนของ AI ใน EP นี้พร้อมๆกันเลยครับ เดี๋ยวดูว่า AI จะถอดโครงสร้างหมากสีแดงยังไงให้เราได้ศึกษากันนะครับ เลือกใช้ม้าเทียม มา AI จะถอดโครงสร้างม้าเทียมยังไง ให้เราได้ศึกษาเรามาดูกัน เปิดเป็นเบี้ยคู่ขวาไปเลย ม้าเทียมเรียงพล มา AI ตั้งม้าขวาขึ้นแล้ว กดไว้ก่อนแล้วกัน หมากแดง ขึ้นเบี้ยมา AI เลือกใช้ม้ามังกร มาสู้กับม้าเทียม มา กินตัดทำลายโครงสร้างไปก่อนแล้วกัน แหวกเบี้ย AI ก่อน จังหวะนี้เลือกใช้เรือมาลองเม็ด สูเม็ดไว้เลยจังหวะนี้ ทำไงดีหมากแดง ไม่กลัวหรอกครับผม เสริมเรือมาช่วย ขึ้นเม็ดเลย เปิดคลองเรือ ไอเราก็เปิดคลองเรือเหมือนกัน มา AI ทิ่มเข้าไป จังหวะนี้ ต่างฝ่ายต่าง ละลายหน้าเบี้ยขุนกันครับ จังหวะนี้ AI ไม่กินเบี้ยครับผม AI เลือกกินตัดเรือออกก่อน แล้วมาดูกันว่ามีแต้มอะไร จังหวะนี้ กดครับมาอีกแล้ว เรือแสนแสบของ AI จังหวะนี้ตั้งม้าไปจับกินง่ายๆเลย ใครจะยอมล่ะ AI มาตั้งลำได้ละ ขึ้นเม็ดไป ใช้ม้าบุกมา โอ้โหยังเหนียวอยู่ครับผมโอ้ใจเย็นครับผมโอ้โหเรือนี่ เครื่องมันแรงครับผม อ่ะ เกือบพลิกคว่ำไปเรือ ทิมไล่ไปก่อน ก็ยังเจาะกันไม่เข้าครับ ต่างฝ่ายต่างก็เหนียวเป็นตังเมทั้งคู่ อ่ะดูเชิงก่อน อ่ะโยกมาเบี้ยริมก็ได้ ยังเหนียวอยู่นะ AI เพิ่มปากขึ้นไป ปิดประตูเลยล็อกไม่ให้เข้าละปีกซ้าย AI บอกเข้ากลางก็ได้ครับผม มาสู้ม้า ไปครับ ดูครับเนี่ยเจาะจนเข้าเลย AI ยังไงก็เข้าครับผมโอ้โห เอาเอ้ยใจเย็นครับผมเรือเอาอีกแล้วครับอย่ารีบครับผู้เล่นโอเค ผมไม่ได้รีบครับแอดผมลนครับผมอ้าวเอาละครับ มา ดูกันต่อครับ จังหวะนี้ได้แล้วครับผมโอ้โหปีกซ้าย โดน AI ยึดเมืองได้แล้ว แสบจริงๆ ดูการเริ่มบีบพื้นที่ของหมากสีขาวเข้ามาเรื่อยๆ กินแรกเลย ปลดอาวุธ AI เม็ดหายเบี้ยหงายมาแทนครับสำหรับหมากสีขาว ไม่ได้สู้เลยครับสำหรับผู้เล่น POK ครึ่งหลังดูเหมือนจะตั้งรับอย่างเดียวครับจังหวะนี้เอ้าขอสวนไปทีหนึ่ง หนีมาไล่เรือ โหแต้มเยอะจริงๆ AI จังหวะนี้อ่ะ ขู่กินม้าไปเลย ไม่ยอมครับผมใช้โคนดันผูขึ้นมา หนีก่อนครับไม่อยู่แล้วตาเรือกด จังหวะนี้ครับผม เดินโคนเจาะขึ้นมาเลย AI โดนเท่าให้ครับกินเลยครับปลดอาวุธ แลกกันจังหวะนี้ เป็นช่วงตีโต้ AI ก็เดินขุนดูเชิงครับ ทำไงได้แอด หมากแดงข้าวเหนียวเหลือเกิน แลกกันไปหมากโคนสู้ม้า อาวุธสั้นเจออาวุธยาว มีดสั้นเจอกับปืนครับมาดูว่าใครจะ เชิงดีกว่ากัน หนีมานี่ ได้กินฟรี ของฟรีเนี่ยขอให้บอกครับผมชอบ AI จับเรือครับผมจับม้าผมฟาดลุกเข้าไป ยังเหนียวอยู่ครับม้าตัวเดียวไม่เสียวเท่าไหร่ เดินเรือมาตำแหน่งนี้ อ้อมเลยครับผม ซิ่งเรือมานี่ AI จับโคนอีกโอ้โหเอาละทีนี้ โคนตีโต้ไหม ไม่ใช้โคนตีครับผมใช้เรือตีแทน ลูก โหหลบได้ครับ จังหวะนี้น่าจะต้องมอบตัวแล้วมั้งเนี่ยสำหรับหมากสีแดงครับผม เมื่อ AI เดินม้ามาตำแหน่งนี้โอ้โห ล็อกขุนไว้เลยครับผม สุดยอดจริงๆไล่จนไม่มีทางหนีเลยครับสำหรับ AI นี่ ดุจริงๆแล้วก็ต้อง มอบตัวซะแล้วครับสำหรับหมากสีแดงครับผมมาช่วย ขุนไม่ไหวครับไม่ทันครับจังหวะนี้ก็ใช้เรือครับผม ตะปบทำลุกโจรขุนแดงคามุมเลยครับผมโอ้โหพี่เลี้ยงเป็นไงเนี่ย ขุนแดงเล่นน็อกคามุมอย่างนี้ครับผมก็สนุกมากเลยครับสำหรับโครงสร้างในการถอดหมากบุกของ AI ใน EP นี้นะครับ ก็ได้จะเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษานะครับแล้วก็เราจะเพื่อความบันเทิงกันนะครับทุกคนต้องขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK ทุกท่านนะครับและขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม AI ที่ต่อสู้หมากรุกใน EP นี้ด้วยกันและก็สร้างสรรค์บันทึกหมากที่ยอดเยี่ยมแบบนี้มีความรู้แบบนี้มีความบันเทิงแบบนี้ไว้ให้เราได้ดูกันนะครับและกลับมาติดตามแต้มบุกของ AI ใน EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ